สวัสดีครับวันนี้ร้านแม่แรงจะมารีวิวแม่แรงสนาม 60 ตัน รุ่นมีสปริงดึงกลับนะครับ ใช้งานง่ายครับ แกนกระบอกใหญ่ ขึ้นเร็วนะครับ มีข้อต่อมาให้ด้วยสามอันครับ เพิ่มความสูงครับ ดูนะครับความสูงเพิ่มข้อต่อเข้าไป ยกขึ้นได้อีก 60 ตันเต็มนะครับรุ่นนี้ แกนกระบอกใหญ่นะครับสังเกตได้เลย แกนกระบอกใหญ่มาก เดี๋ยวตอนปล่อยลง ไหลลงครับใช้งานง่ายครับมีสปริงดึงลงกลับ เวลามุดไปข้างล่างเราก็ไม่ต้องงัดออกครับ สบายอย่าง มาปิดแล้วลองยกขึ้นนิดนึง โยกช้าโยกเร็วครับโยกได้สองแบบ พอละ พอละปิดเลย